แนวกินเช้ามื้อนี้สิมานำเสนออบขากวางพี่น้อง เอา อันดับแรกได้ขากวางมาแล้วนะครับผม โอ้ย ขากวางกับเหงาขาคน ข้อยว่ามันส่ำกันเอาโลดบาดนี้ จักแม่นอันใดเหงาขากวาง จักอันใดเหงาขาคน เทียบใส่กันข้อยว่ามันคือกันเป๊ะโลด เหลือแต่แนวมันบ่มีขน เอา ได้มาแล้วก็มาลกขนออกนะครับผม เอาน้ำร้อนลวก ปกติเขาเจ้าก็สิเผาไฟแหละวะ แต่ว่าซุมนี้สมองบ่ฮอดมั้ง แนมเบิ่ง สมองบ่ทันได้ฮอดปานใด ก็ใช้ระบบแบบเก่าอยู่นะครับผม ระบบแบบใหม่ก็สิเผาไฟแล้วก็ขูดออกนะ อันนี้ยังใส่น้ำร้อนลวกอยู่ ปานลกขนไก่โลดปานนี้ บัดทีนี้ หลังจากที่ลกขนออกเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็สิมานี่นะครับผม ลอกหนังออกปานนี้ เอาหนังมันไปตากแดดไว้แล้วเสียคุ้มเพิ่นว่า โอ้ แน่นอนอีหลี เอา บัดทีนี้นะครับผม ลอกหนังออกพี่น้อง ลอกหนังออกทั้งสองข้างเลยเด้อ ลอกหนังออกข้างหนึ่งก็สิบ่มีหนังนะครับ ข้างหนึ่งก็สิลอกออกบัดนี้ โอ้ย ดึงกินยิงแสวแกกแสกบัดนี้ ดึงบ่ออกบัดนี้ บัดทีนี้นะครับผม หลังจากที่ลอกหนังเสร็จเรียบร้อยนะครับผม บัดนี้เฮาก็สิมาอบเกลือเด้อบัดนี้ อบเกลือเด้อพี่น้อง เอาอบเกลือพี่น้อง อบเบิดเลยเด้อ อบทั้งทางนอกนะครับผม อบทั้งนอกทั้งใน ยัดเข้าไปจักหน่อย พอมันเข้มๆนะครับผม หมักเกลือไว้บัดนี้ หลังจากที่หมักเกลือแล้วเฮาก็สิมาดังไฟเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ อ้าว ดังไฟขึ้นนะครับผม โอ้ย ถ่านนี่เว้ย มันจะถ่านไม้บักเข่ง มันเป็นตาขึ้นดีแท้เนาะ ถ่านไม้บักเข่งนี่เนาะ อัดเข้าไปนี่ อ้อ ต้นเดียวนี่บักอย่างคักเลยเด้นี่ สุกเทื่อเดียวเลยว่าซั่นไป หลังจากที่อบเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิไปล้างน้ำ โอ้ย มันผสมกันเกลือกับเหงื่อใส่กัน หยดลงใส่กันบัดนี้ ปะ นัวนุ่มลึกคักๆเลย ทั้งเหงื่อคนทั้งเกลือบัดนี้ เอา ล้างน้ำอยู่พี่น้อง ล้างน้ำอยู่ อบเกลือไว้จักคราวให้มันออกนัวๆจักหน่อย โอ้ ถืกเหงื่อกันนัวบ่แฮงแล้ว เหงื่อหยดใส่นั่นน่ะ โอ้ คักอยู่ดอก บัดทีนี้นะครับผม หลังจากที่เฮาอบเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมา บัดนี้ก็สิมาอบเครื่องเทศอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้เครื่องเทศเด้อพี่น้อง เครื่องเทศที่เพิ่นตำไว้แล้วก็สิมีผงวิงแซ่บแหน่ มีพริกแกง มีนั่นเนี่ย ให้มันหอมๆนะครับผม โอบบัดนี้ หลังจากที่โอบแดงจึ่งขึ่ง บัดนี้เฮาก็สิแบกไปเด้อ บัดนี้สองคนนี่ สองคนแบกเนี่ย ถ้าบ่ว่าน่ะติ ข้อยว่ามันลากขี้ดินไปวะ ข้อยว่า บัดทีนี้นะครับผม อบให้มันทั่วถึงนะครับ อบฮอดขาพุ้นละ เอา หลังจากอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาก็สิมาแบกไป ผู้หนึ่งเหมือนว่าแบกแม่งลากขี้ดินไปเลยบัดนี้ บัดทีนี้นะครับผม เอาก็จะเอาลงไปอบนะครับผม ลงไปอบในเตาดินนี่แหละครับผม เตาอบดินของเฮานี่แหละ บุ้ย บุ้ย เห็นถ่านไม้บักเข่งนี่ โอ้ย มันจะออกดีตะนายแล้ว เอา อบไว้ประมาณจัก 1 ชั่วโมงนะครับผม อบไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงผ่านไปนะครับผม อันข้างๆเฮาก็อัดดีๆนะครับผม สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็สิไปเตรียมเครื่องเด้ บัดนี้เอาออกจากเตา บัดนี้ก็สิไปเตรียมเครื่องเด้ บัดนี้ เครื่องก็สิมีพวกขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด บักพริก หัวหอมหมดอะ แม่งอย่ามาตก ผู้สองคนน่ะ โอ้ หอม เอาซิมก่อน มึงดูเป็นจั่งใด โอ้ย แซ่บได้การ ไปตำบักพริกไปละ ก็สิ เอา บ่ได้ตำดอกพี่น้อง ฟักเอานะครับผม ก็สิมีพวกใบ อิหยัง ใบมะกรูดบ่ ใบมะกรูดเนี่ยใส่นำกันนะครับผม ฟักใส่นำกัน ก็นี่สิเป็น โอ้ย กูเข้าซ้อนบ่มีพี่น้อง มือใส่มือเลย เอา นัวอยู่ดอก โอ้ นัวคักอยู่ดอก สองคนนี่กินได้คัก ยังแซ่บละไป เอา บัดทีนี้เฮาก็ลองซิมเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด อบขากวางเป็นไง โอ้ ได้การอยู่เลย มื้อหลังเฮาต้องหามาเฮ็ดกินอีก เพิ่นว่า นี่ได้การอยู่ โอ้ จักสุกบ่สุกแล้วพี่น้อง เนื้อแดงจึ่งขึ่งอยู่ข้างใน สุกนอกนุ่มในเพิ่นว่า สุกนอกนุ่มใน อาหารเช้ามื้อนี้ก็สิเป็นนี่แหละครับผม อบขากวางเพิ่นว่า ว่าไปหามาเฮ็ดกินนะพี่น้อง สูตรนี้ได้การเลย แซ่บว่าซั่นว่า ขายดีพร้อม